พื้นที่ในอำเภอสันกำแพงตอนนี้ก็พบผู้ป่วยเพิ่มอีก7รายด้วยค่ะ
ครับ
จึงทำให้ชาวบ้านนะคะหมู่บ้านแม่ปูคาเหนืออำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ต่างต้องระวังตัวเองมากขึ้นคุณผู้ชมโดยเฉพาะร้านขายของชำในหมู่บ้านค่ะมีการปิดป้ายเตือนนะคะพร้อมกับนำเชือกเนี่ยมากั้นเว้นระยะห่างไว้หลังจากที่พบผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน7รายค่ะ ร้านขายของชำปากซอย 4 บ้านแม่ปูคาเหนือหมู่ 5 ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่พบชายสูงวัยนะคะป่วยด้วยโรคโควิด -19 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมชายผู้นี้ก็จะอาศัยอยู่แต่ในบ้าน เดินทางไปในวัด รวมถึงไปฟอกไตที่โรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะหลังจากที่เราสอบถามเจ้าตัวนะคะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะ
ครับ
ก็ตอนนี้นะคะผู้ป่วยเองก็ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านในระแวกเนี่ยต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะร้านขายของชำค่ะซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านของผู้ป่วยโควิด -19 รายนี้นี่แหละต้องมีการนำเชือกเนี่ยมากั้นไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อให้ชาวบ้านอื่นๆที่มาซื้อสินค้าได้ยืนเป็นระยะห่างไว้ไม่ให้เข้าไปในร้านรวมถึงนะคะก็มีป้ายเตือนให้สวมใส่หน้ากากอนามัยต้องมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือตลอดเวลาค่ะขณะที่วัดในหมู่บ้านเองตอนนี้ก็ต้องมีการปิดประตูวัดนะคะพระสงฆ์งดรับกิจนิมนต์ส่วนในตลาดสดหมู่บ้านค่ะก็ห้ามแม่ค้าจากนอกพื้นที่เข้ามาขายสินค้าในตลาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วทางตลาดก็มีมาตรการนะคะที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยมีการนำเชือกกั้นนะคะให้มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวค่ะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ
พูดถึงเจ้าของร้านขายของชำแถวๆในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็บอกว่าชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับแต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังตัวกันมากยิ่งขึ้นครับในหมู่บ้านก็ยังมีบุคคลใกล้ชิดผู้ป่วยที่ยังคงต้องถูกกักตัวอีกหลายคนนะครับในขณะนี้คลัสเตอร์นี้ก็พบผู้ป่วยแล้ว7รายครับอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคว่าติดเชื้อมาจากไหนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ทราบว่าติดเชื้อมาจากไหนเพราะว่าไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้ไปไหนนอกจากอยู่แถวๆบ้านกับ
ใช่ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นทุกที่นั้นล้วนมีความเสี่ยงก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับ